หากพูดในเรื่องถึงความมีเสน่ห์ ใครๆก็คงอยากเป็นคนมีเสน่ห์น่าหลงใหลด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ แม้แต่คุณเองก็เหมือนกัน แล้วคุณล่ะคะเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนเขาถึงดูมีเสน่ห์โดยธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามอะไรมาก ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน พวกเขาจะดึงดูดผู้คนรอบข้างได้เสมอ พูดอะไรก็น่าฟัง คนอยากจะฟัง ไปที่ไหนคนก็ให้ความสนใจ โดยที่พวกเขาไม่ได้พยายามอะไรมากเลยด้วยซ้ำ ความลับคืออะไรกันนะ มันเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง หก เสน่ห์ที่แท้จริงของคนที่มีโดยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากการแต่งหน้า ไม่ได้มาจากการที่รูปหล่อ สวย หน้าตาดีเพียงอย่างเดียว ไม่ได้มาจากความหรูหราของเสื้อผ้า ไม่ได้มาจากของแบรนด์เนมที่ใช้ แต่คุณมีเสน่ห์ได้จากการที่คุณเปล่งประกายจากภายในค่ะ และเมื่อคุณเข้าใจมัน คุณก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวคุณเองให้กลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้ และที่สำคัญ คุณจะมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เรามาดูกันทีละข้อดีไหมคะ ว่าหกข้อของคนที่มีเสน่ห์มีอะไรกันบ้าง ข้อแรก คนที่มีเสน่ห์ส่วนมากเขาจะเป็นตัวของตัวเองค่ะ คนที่เป็นตัวของตัวเองเขาจะน่ารักแบบไม่ต้องพยายาม คุณเคยพยายามทำตัวให้เหมือนคนอื่นไหมล่ะคะ มันกลายเป็นที่ยอมรับได้ไหม การเป็นเหมือนคนอื่นบางครั้งมันก็เหนื่อย ยิ่งเป็นคนที่เราไม่ถนัด ยิ่งเป็นคนที่เราไม่ได้มีบุคลิกแบบนั้นและพยายามที่จะเป็น มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยค่ะ คนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติ เขาไม่ใช่คนที่พยายามให้คนรัก แต่พวกเขาต้องเริ่มที่จะรักตัวเองก่อน ยิ่งคุณรักตัวเองให้เป็น คุณจะกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง แสดงออกด้วยความเป็นตัวเอง อย่างที่รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ คนที่มีเสน่ห์เขาไม่พยายามเป็นคนอื่น เพราะเขารู้ว่าคนที่ใช่สำหรับพวกเขาจะเข้ามาหาเขาเองด้วยการที่เขาเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะ และความจริงก็คือ คนส่วนใหญ่มักจะตกหลุมรักคนที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ดังนั้นหากคุณเป็นตัวของตัวเองที่อาจจะเป็นคนพูดช้า คุณเป็นตัวของคุณเองที่อาจจะเป็นคนหัวเราะได้กับทุกเรื่อง คุณเป็นตัวของตัวเองที่อาจจะเป็นคนขี้เกรงใจคน คุณเป็นตัวของตัวเองที่บางครั้งคุณก็ทำอะไรโบ๊ะบะบ้าง นั่นมันเป็นเสน่ห์ลึกๆของคุณค่ะ แต่อย่างน้อยเราต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนมีกาลเทศะ และเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองในแบบของเรา ไม่ว่าใครจะว่าเราเป็นยังไง ทำไมคนนั้นไม่ค่อยพูดเลย ทำไมคนนี้ไม่ค่อยยิ้ม ทำไมคนนั้นให้ทำอะไรก็ทำ ทำไมคนนั้นเวลาถามคำตอบคำ ทำไมคนนั้นถึงไม่กล้าแสดงออกหรือไม่ใดๆ ไม่ว่าใครจะว่าอะไร นั่นเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะตัดสินเราค่ะ แต่ตัวเราเองรู้ว่าเรามีศักยภาพภายในของเรา และเราก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเรา ถ้าคุณรู้เรื่องนี้แล้วแล้วก็ คุณจะรู้เลยว่าคุณเองเป็นคนมีเสน่ห์ได้ในแบบของตัวคุณเองค่ะ ข้อที่สอง คนมีเสน่ห์เขามีพลังแห่งอารมณ์ขันที่ไม่ต้องฝืน ทุกคนคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอารมณ์ขัน คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้ เพราะคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ทำให้คนรอบข้างยิ้มได้ หัวเราะได้ ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเป็นคนแสดงตลกเก่งๆ พวกเขามีอารมณ์ขันแบบเป็นธรรมชาติต่างหากล่ะคะ ดังนั้นพวกเขาไม่จริงจังกับชีวิตมากจนเกินไป คนที่มีอารมณ์ขันได้คือคนที่ไม่เครียดค่ะ คนไม่วิตกกังวลกับเรื่องราวต่างๆ คนที่ไม่คิดมาก คนที่ไม่เครียดและจริงจังกับชีวิตไปทุกเรื่อง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถหัวเราะให้กับทุกเรื่อง หัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเอง ยอมรับและแก้ไข และคุณทำทุกสถานการณ์ให้ดูเบาสบายขึ้น เมื่อนั้นคุณอยู่กับใครเขาจะรู้สึกผ่อนคลาย เขาจะอยากอยู่ใกล้คุณเสมอ และเขาจะรู้ว่าต่อให้มีปัญหาอุปสรรคอะไร คุณยังจะยิ้มรับและหัวเราะกับเรื่องนั้นได้ และคุณจะแก้ไขมันด้วยอารมณ์ที่พร้อมที่จะรับกับทุกสถานการณ์ ไม่ใช่อารมณ์แห่งความตึงเครียด ไม่ใช่อารมณ์ที่จะโทษคนอื่นตลอดเวลา ไม่ใช่อารมณ์ที่จะบอกว่าใครเป็นคนผิดเรื่องนี้ ไม่ใช่คนที่จะเอาเป็นเอาตายกับชีวิตทุกอย่าง และนั่นแหละค่ะ เสน่ห์ข้อนี้มันจะทำให้คุณผ่านไปได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ และผู้คนเองก็จะชอบคุณค่ะ ข้อที่สาม คนมีเสน่ห์เขามีพลังแห่งการฟัง คนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติเขาไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งแล้วเอาแต่พูดอยู่คนเดียว คนอื่นจะต้องฟังฉันเพราะว่าท่านฉันพูดดี ฉันจะมีเสน่ห์ โน ผิดแล้วค่ะ การที่คุณจะมีเสน่ห์โดยธรรมชาติ คุณต้องเป็นนักฟังที่ยอดเยี่ยม เคยเจอใครสักคนที่เวลาคุณคุยกับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความสำคัญมากๆ หรือเวลาคุณได้คุยกับเขาคุณรู้สึกสบายใจ เพราะเขาจะรับฟังในสิ่งที่คุณพูด นั่นแหละค่ะ คนมีเสน่ห์ที่แท้จริง คนที่มีเสน่ห์จะตั้งใจฟัง เขาจะไม่ขัดจังหวะ เขาจะไม่ตัดสิน เขาจะไม่รีบให้คำแนะนำ แต่เขาจะให้ความสนใจกับคนตรงหน้าอย่างแท้จริง การฟังแบบนี้จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกได้รับพลังบวก และเขาก็จะอยากอยู่ใกล้ๆคุณมากขึ้น คุณเป็นคนรับฟังที่ดี คุณไม่ตัดสิน เพราะบางคนเป็นคนที่ฟังก็จริง แต่พอฟังแล้วรู้ว่าอะไรที่มันขัดใจก็รีบขัดจังหวะขึ้นมา รีบบอกว่าทำไมเธอทำแบบนั้น เธอทำผิดนะนู่นนี่ โดยเอาความคิดของตัวเองไปตัดสินคนอื่น คนแบบนั้นไม่ใช่นักฟังที่ดีค่ะ แต่มักจะเป็นนักที่คอยขัดแย้งมากกว่า และเสน่ห์ก็จะหายไปในทันที ดังนั้นหากคุณเป็นคนที่มีพลังแห่งการฟัง คุณจะได้เปรียบในทุกๆสถานการณ์ และคุณก็จะมีเสน่ห์โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยทีเดียว ข้อที่สี่ คนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีความมั่นใจจากภายใน คุณเคยเจอคนที่ไม่จำเป็นต้องพูดมาก แต่ทุกคนกลับรู้สึกว่าเขามีความน่าดึงดูดบางอย่าง เขามีพลัง เขามีออร่า พวกเขาไม่ได้เดินเข้ามาในห้องแล้วตะโกนว่า ฉันเป็นคนมั่นใจ ทุกคนฟังฉัน ทุกคนหันมาทางนี้ ไม่ใช่เลยค่ะ คนที่มีความมั่นใจเขาจะมีความมั่นใจทุกการเคลื่อนไหว ทุกคำพูด ทุกการสบตา ทุกการกระทำ มันเต็มไปด้วยพลังของคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นใครและไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น ความมั่นใจของพวกเขาไม่ได้มาจากเสื้อผ้าราคาแพง ไม่ได้มาจากของแบรนด์เนม แต่มันมาจากความมั่นใจในตัวเองลึกๆ ในความมั่นใจและความรักตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะมั่นใจในตัวเอง คุณจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้ด้วยความภาคภูมิใจของตัวเอง พูดง่ายๆ คุณจะให้เกียรติตัวเองค่ะ แล้วคุณจะมีความมั่นใจนั้นแบบนั้นได้ยังไงใช่ไหมคะ คุณเองก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าฉันเป็นคนขี้อาย ฉันเป็นคนพูดน้อย ฉันเป็นคนพูดไม่เก่ง แล้วฉันจะมั่นใจในตัวเองได้ยังไง เริ่มต้นจากการที่คุณต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ คุณต้องรู้จุดแข็งของตัวเอง และคุณต้องปรับจุดอ่อนของคุณ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยนะคะ บางคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเพราะชอบโทษตัวเองว่า การที่ฉันพูดไม่เก่งมันเป็นปมด้อย คนอื่นพูดเก่งจังเลย การที่ฉันเดินแบบไม่มั่นใจมันทำให้ฉันรู้สึกว่าเป็นปมด้อย การที่ฉันเป็นคนใจดีเกินไปมันทำให้ฉันรู้สึกเป็นปมด้อยเพราะโดนเอาเปรียบ ทุกคนคะ ถ้าคุณมองตัวเองว่าอะไรก็ไม่ดีอะไรก็แย่ไปซะทั้งหมด คุณจะไม่มีทางมั่นใจตัวเองจากภายในได้เลย การที่คุณเป็นคนใจดีมันดีแล้วค่ะ โลกใบนี้ต้องการคนแบบคุณ คุณก็ต้องมั่นใจว่าคุณก็มีดีในแบบของคุณ การที่คุณเป็นคนพูดน้อย มันก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่าคนที่เขาพูดน้อย เขาจะเป็นคนฟังเก่ง ฟังเก่งก็จะได้ข้อมูลที่เยอะมากกว่า ดังนั้นคุณก็จงมั่นใจในการเป็นคนพูดน้อยของคุณค่ะ เห็นไหมคะ คุณต้องเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเองให้ได้ก่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณพอใจในตัวเองแล้วแล้วก็ คุณจะแสดงออกมาได้เป็นธรรมชาติ คนที่มีเสน่ห์จริงๆ ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบที่สุดหรอกนะคะ แต่เป็นคนที่มั่นใจในความที่ไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองนี่แหละค่ะ ดังนั้นลองปรับเปลี่ยนความคิดของคุณก่อน แล้วความมั่นใจมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ถ้าคุณก็ยังไม่มั่นใจว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เก่งได้ยังไง มีทัศนคติเชิงบวกได้ยังไง จะทำให้ผู้คนคล้อยตามในความเป็นธรรมชาติได้ยังไง ลองฝึกโปรแกรมจิตตัวเองในทุกเช้า ช่วยได้เยอะเลยค่ะ คุณลองกดเข้าไปในช่อง podcast ครูเก๋สเตชันนี่แหละ แล้วคุณก็กดไปดูที่ดูช่อง จากนั้นก็เลื่อนคำว่า playlist มันจะมี playlist ที่เขียนว่าโปรแกรมจิตเอาไว้ ฝึกฟังหรือฝึกพูดตามในใจตอนเช้าทุกๆวันนะคะ จะสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้เองโดยธรรมชาติ เพราะจิตใต้สำนึกของคนเรามันทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ มันเก่งมากๆ มันจะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกดีและเห็นคุณค่าในตัวเอง ยิ่งคุณทำต่อเนื่องได้อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ความคิดของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยล่ะค่ะ ครูเก๋ใช้มันได้ผลแล้ว ครูเก๋ถึงได้กล้าบอกต่อกับคุณนะคะ ข้อต่อไปค่ะ คนที่มีเสน่ห์เขาเป็นคนที่มีความเมตตาที่เราสัมผัสได้ คนที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง เขามักจะเป็นคนที่มีหัวใจที่ดีค่ะ พวกเขาเป็นคนที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นการให้คำพูดที่ดี การให้รอยยิ้มที่อบอุ่น การให้ความช่วยเหลือต่อผู้คนรอบตัว เสน่ห์ที่ยั่งยืนไม่ใช่รูปร่างหน้าตา แต่มันเป็นความรู้สึกดีๆที่คุณมอบให้กับคนรอบข้างต่างหาก หากตอนนี้คุณเป็นคนใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือสัตว์ ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน ช่วยเหลือคนที่ลำบากมากกว่า คุณก็เป็นคนมีเสน่ห์ในแบบของคุณแล้วนะคะ และปิดท้ายค่ะ คนที่มีเสน่ห์เขามีพลังแห่งความสงบจากภายใน คุณเคยเจอใครที่เพียงแค่อยู่ใกล้ คุณรู้สึกสงบ รู้สึกปลอดภัยไหมล่ะคะ คนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติ มักจะเป็นคนที่มีความสงบจากภายใน พวกเขาไม่ใช่คนวุ่นวาย พวกเขาไม่ใช่คนที่ต้องการความสนใจตลอดเวลา แต่พวกเขาเข้าใจตัวเอง และเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายค่ะ ทุกคนจึงรู้สึกดีเวลาได้อยู่ใกล้ๆ แท้ที่จริงแล้ว คุณมีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ บางครั้งคุณแค่ไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง ดึงสิ่งนั้นออกมาใช้ หรือไม่เมื่อวันวันนี้คุณได้ฟังที่ครูเก๋พูดแล้ว คุณจงรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ซ่อนอยู่ภายในตัวค่ะ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คุณไปหาเพิ่มเติม มันมีอยู่ในตัวของคุณแล้วนะคะ ครูเก๋ขอย้ำคำนี้ค่ะ แต่แค่คุณต้องเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ฟังคนอื่นในสิ่งที่จะทำให้คุณพัฒนามากขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มีอารมณ์ขัน ใจดี มีพลังแห่งความสงบ คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติ และคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยที่ไม่ต้องพยายามเลยค่ะ และแน่นอน ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณสามารถกดไลค์กดแชร์เอาไว้ฟังในภายหลังได้ หรือกดให้กับคนที่คุณรัก เพื่อที่ที่เขาจะได้รับการแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ และถ้าคุณชื่นชอบในช่องนี้กดติดตามเอาไว้ ครูเก๋ลงแนวคิดในการพัฒนาตนเอง แนวคิดที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในทุกๆวัน และถ้าคุณมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ